สวัสดีครับ ตี้นี่ดอยปุย ปุย ดอยปุย ดอยปุย หนึ่ง สอง สาม ตี้นี่ดอยปุย ดอยปุย ดอยปุย
แม่นแล้วครับ ตี้นี่ดอยปุยครับ เป๋นหมู่บ้านจาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย จังหวัดเจียงใหม่ครับ อยู่เลยจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ประมาณ 4 กิโลเมตร จะมีซุ้มตางเข้าหมู่บ้านอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ผ่อดีๆ เน่อ อ้ายติ๊กหลงนะครับ เลยปากตางเข้าไปโผดหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนปู๊นครับ แอ่วกิ๋นกาแฟอยู่ขุนช่างเคี่ยนปู๊นสักกำนึ่งนะครับ ก่อนจะปิ๊กลงมาตี้ดอยปุย มาเถิงเกือบ 6 โมงแลง จะหันว่าร้านก๊าเปิ้นปิดหนีหมดแล้วนะครับ วันนี้ได้น้องๆ ละอ่อนน้อยสองคนเป๋นไกด์ปาแอ่วครับ น่าฮักขนาดเลย
ขึ้นไปติ๊กๆ ปออีดละสู
น้องๆ ปาเตียวไก๋ขนาดเลยครับ กว่าจะเถิงจุดแอ่วจุดแรก เป๋นสวนดอกไม้พิพิธภัณฑ์ชาวเขานะครับ ก้าเข้าผ่อคนละ 10 บาท
แสดง แป๋งโฉมเรียบร้อยนะครับ
เจ้าชุดม้งมาใส่ชุดละ 50 บาท จะได้กลมกลืนแอ่วม่วนแหมหน้อยครับ
น้องไอรีน น้องไอรีนอายุเต้าใดครับ
5 ขวบ
อายุ 5 ขวบเอง
ไหมยัว
ไหม ไหม
ไหมยัว
ไหมยัว
7 ค่ะ
อายุ 7 ขวบนะครับ ยี่ โบกมือ โบกมือ
มาแอ่วดอยปุยตึงเตื้อก็ต้องได้ถ่ายฮูปเป๋นตี้ระลึกกั๋นเหียหน้อยเนาะ น้องไอรีน น้องไหมยัวก็สอนแป๋งมือเป๋นฮูปหัวใจ๋อยู่จักเมินนะครับ กว่าจะได้ถ่ายฮูปกั๋น
อันไหนคือพิพิธภัณฑ์น่ะ
นี่ค่ะ
ไหนนะ
นี่ไง
อ่ะ ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ อ๋อ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์แล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ผมนึกว่า ตอนแรกนึกว่าพิพิธภัณฑ์มันจะอยู่ในห้อง ในห้องแล้วก็มีของ อ๋อ ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ อ๋อ นี่คือพิพิธภัณฑ์มีชีวิต อันนี้ก็คือครกมองเนาะ ลูกข่างม้งเนาะ ปืนโบราณ
ใช้ยิงช้าง
ใช้ยิงจ๊างเลย
บรรยากาศดีสวยงามร่มรื่นครับ แต่ว่าวันนี้มาเถิงค่ำไปหน่อย ก็เลยแอ่วได้บ่ใคว่นะครับ ความจริงมีตี้แอ่วแหมหลายตี้นะครับ วันนี้จะแอ่วเต้าตี้จะแอ่วได้ก็แล้วกั๋นเนาะ ร้านก๊าต่างๆ เปิ้นก็เริ่มเก็บข้าวเก็บครัวกั๋นแล้วครับ น้องละอ่อนสองคนนี่ก็ยังปาอ้ายติ๊กล่นไปผ่อความงดงามของธรรมชาติตี้ดอยปุยอย่างบ่เหน็ดบ่เหนื่อยเลยครับ น้องไอรินก็ยังล่นบ่หยุดนะครับ จะปาอ้ายติ๊กไปผ่อน้ำตกงามๆ อี้หว่า นี่คือสวนน้ำตกดอยปุยนะครับ เป๋นแหล่งน้ำตี้มอบชีวิตหื้อกับผืนป่าแห่งนี้ เย็นสบายร่มรื่นดีขนาดเลยครับ
น้ำตก
บ้านดอยปุยนั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี๋ พ.ศ. 2489 ครับ โดยมีจาวม้งอพยพหนีจากโรคฝีดาษเข้ามาอยู่เนาะ เมื่อก่อนหมู่บ้านนี้จะจื้อว่าหมู่บ้านปางขมุนะครับ ก่อนตี้จะเปลี่ยนมาเป๋นหมู่บ้านดอยปุยในภายหลัง จากนั้นก็เริ่มมีจาวบ้านหลายครอบครัวย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นตี้นะครับ โดยเตื้อตี้มีก๋านอพยพเข้ามานักสุด ก็น่าจะเป๋นช่วงตี้มีก๋านปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในหมู่บ้านป่าคา อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่เนาะ มีจาวม้งกับจีนฮ่อนะครับ ย้ายเข้ามากว่า 30 ครอบครัว เตียวแอ่วเรียบร้อยนะครับ น้องไอริน น้องไหมยัวก็นำตางปิ๊กไปยังตี้จอดรถหน้าหมู่บ้านครับ อ้ายติ๊กก็ขอแวะกิ๋นของอุ่นๆ ฮ้อนๆ ก่อนตี้จะขับรถลงดอยครับ
โกโก้ฮ้อน หอม กับน้ำเมี่ยง